มาติดตามเริ่มต้นกันติดทันข้าวเช้านี้นะครับข้าวแรกไปเริ่มต้นกันเทจังหวัดนครศรีธรรมราชกันก่อนนะครับทางองคมนตรีได้ไปเปิดงาน 90 ปีพหุวัฒนธรรมณบ้านแสงวิมานจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ และวันเท10เซเทพานมานะครับเทมัสยิดบ้านแสงวิมานอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชพลเอกเฉลิมชัยสิทธิสารองคมนตรีประธานในพิธีเปิดโครงการ 90 ปีพหุวัฒนธรรมณบ้านแสงวิมานมีนายสมชายลีลาน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยพลตรีเฉลิมพรค่ำเขี้ยวรองแม่ทัพภาคที่4ฮัจยีอาลาวีแสงวิมานประธานอำนวยการจัดงานนายอำเภอปากพนังหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องเทท้องถิ่นและก็ประชาชนในพื้นที่รวมให้การต้อนรับครับ
ค่ะพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีก็กล่าวว่าการที่บรรพบุรุษแห่งชุมชนนี้ได้เคลื่อนย้ายจากภาคกลางพร้อมกับนำวัฒนธรรมประเพณีมาสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชอันเป็นเมืองโบราณที่มีความสำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองและการปกครองรวมทั้งศาสนาอีกทั้งชุมชนบ้านแสงวิมานนั่นก็เป็นต้นแบบในเรื่องของความรักความสามัคคีทำให้เป็นที่ยอมรับโดยที่ผ่านมาก็ไม่มีข้อขัดแย้งใดๆในเรื่องของความเชื่อทางศาสนากับชุมชนดั้งเดิมโดยรอบนับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะจึงขอให้ทุกคนได้รวมกันรักษาขนบธรรมเนียมสร้างความผูกพันสืบสานสิ่งเหล่านี้ไว้จนถึงลูกหลานต่อไปทุกคนในที่นี้ไม่ว่าจะเชื้อชาติใดนับถือศาสนาใดก็ตามทุกคนก็ถือว่าเป็นคนไทยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทุกท่านได้แสดงบทบาทในฐานะประชาชนไทยเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติจึงขอให้ทุกท่านได้ทำหน้าที่ในการเป็นพลเมืองดีของชาติรวมทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์สืบไปด้วยค่ะ
โดยการจัดงาน 90 ปีพหุวัฒนธรรมณบ้านแสงวิมานก็จัดขึ้นเป็นหนแรกนะครับเพื่อแสดงออกถึงเอกลักษณ์และก็อัตลักษณ์ความโดดเด่นของคนในชุมชนที่อาศัยอยู่กันแบบชุมชนพหุวัฒนธรรมการมารวมกันจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ชุมชนให้มีความเจริญมากขึ้นโดยชุมชนบ้านแสงวิมานก็ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2475 ครับเป็นหมู่บ้านแหลกๆริมคลองบางจากภูมิประเทศมีความอุดมสมบูรณ์มีน้ำตลอดทั้งปีติดกับอ่าวปากพนังตลอดแนวอุดมไปโดยกุ้งห้อยปูปลาคนในชุมชนจึงยึดอาชีพทำเกษตรแบบหยอกกรองปลูกพืชผักต่างๆมากมายโดยเฉพาะชุมชนแห่งนี้นะครับเป็นต้นกำเนิดของพืชเศรษฐกิจอย่างส้มโอทับทิมสยาม
อืม
ผลไม้แต่ว่าขึ้นเชยนะครับสร้างรายได้กับคนในชุมชนแล้วก็มีการขยายออกไปภายนอกชุมชนนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับชุมชนบ้านแสงวิมานนี้ก็เป็นชุมชนที่มีความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือซึ่งกันและกันรายรอบชุมชนนี้มีพี่น้องชาวไทยพุทธอาศัยอยู่การรวมกันทำมาหากินไปมาหาสู่กันและก็เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการโยรวมกันอย่างสันติสุขเลยครับ